เรื่องแซบยืนหนึ่งต้องกดติดตาม YouTube วันบันเทิงเข้าไปสับตะไคร้กันเยอะๆแฮ่สับตะไคร้ครับผม
จะเลือกเป็น birthday หรือ anniversary ธันวาก็กดเลย anniversary กดเลย anniversary นี่นึกออกว่า <laughs> กินไม่รู้เหมือนกันครบรอบเขาอยากจะพาเราไปกินนั่นกินนู่นกินนี่แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ก็วันนั้นก็คือแค่นัดกินข้าวกันเฉยๆอะค่ะแล้วก็เหมือนแบบ ก็ถ่ายรูปกันลงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีอะไรมากมายอืม
คือเห็นแคปชั่นที่บอกว่าครบรอบวันสุดครบรอบปีสุดท้ายมันคืออะไรมันคืออะไร
จริงจริงจริงๆไม่ใช่จริงๆไม่ใช่อะจริงๆไม่ใช่คือแซวกันเล่นค่ะคือเหมือนแบบคือกินอ่ะวันนั้นอ่ะเหมือนแบบนัดกันจะไปกินข้าวแล้วก็กินอะไรดีร้านนั้นก็ปิดร้านนั้นก็ปิดอะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปดูในแอปแอปหนึ่งที่เกี่ยวกับรวมแบบอาหารอะไรเงี้ยแล้วมันมีเหมือนแบบโปรโมชั่นในบนในบนโรงแรมอะไรเงี้ยค่ะแล้วเหมือนโรงแรมมันดูแบบเอ๊ะทำไมคือโรงแรมก็ไม่มีคนนะเพราะเขาปิดโรงแรมเนี่ยแต่ว่าร้านอาหารเขายังเปิดก็เลยลองขึ้นมาดูอ๋อเป็นอาหารอินเดียอะไรเงี้ยซึ่งแบบเอ้ยร้านนี้ก็แบบว่าเหมือนคนก็รีวิวกันอะไรเงี้ยธันวาก็บอกว่าเอ้ยมามากินร้านนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบ พอเราเข้าไปในแอปนั้นอ่ะมันก็มีเหมือนให้กดเพิ่งเพิ่งสมัครไงเพิ่งสมัครเลยก็เลยเหมือนให้กดว่าจะเลือกเป็น birthday หรือ anniversary ธันวาก็กดเลย anniversary กดเลย anniversary นี่นึกออกว่า <laughs> ก็เลยแบบอ่ะอ๋อเออโอเคไม่เป็นไรเพราะว่าจะได้ลดราคาไงค่ะแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลย กินไม่รู้เหมือนกันครบรอบ
ใช่ไหม Anniversary แบบ
คือเอาจริงๆกินกับธันวาแบบเดี๋ยวก็ครบรอบเดี๋ยวก็ครบรอบอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปเรื่อยเราไม่ได้เออเราไม่ได้อะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะครบรอบ เออ
สำหรับตัวกินอะกินไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ค่ะกินค่อนข้างจะแบบบอยๆห้าวๆกินจะไม่ค่อยแบบ หวานอะไรอย่างเงี้ยแต่ธันวาเขาก็จะมีมุมของเขาอะไรนิดนึงอ่ะชวนไปกินข้าวพาแม่ไปกินข้าวไหมเขาก็จะมีคือเขาอาจจะไม่ได้แบบมอบช่อดอกไม้โรแมนติกหรืออะไรมากมายขนาดนั้นนานๆทีอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็จะมีมุมที่แบบน่ารักที่เป็นสุภาพบุรุษมุมที่แบบเอออยากจะดูแลเรา
สี่
เอออะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนถ้าได้อนุอันนี้มาก็อยากจะพาไปเลี้ยงพาไปอะไรก็จะหาร้านซึ่งเขาเป็นคนชอบทำอาหารมันก็เลยเหมือนแบบเขาอยากจะพาเราไปกินนั่นกินนู่นกินนี่แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออาจจะด้วยแบบนิสัยกินแบบว่าเราเหมือนพึ่งพาตัวเองมาตลอดดูแลตัวเองมาตลอดอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้แบบอยากจะได้อะไรอะไรเงี้ยค่ะเออแต่ก็ก็มีแค่วันเกิดที่แบบว่าเออเขาก็เหมือนแบบซื้อกล้องให้เรา อะไรเงี้ยซื้อกล้องถ่ายรูปให้เราอะไรเงี้ยเพราะเราแบบเออเราอยากได้อันนี้นะอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นเครื่องมือทำมาหากินอย่างหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเรากับเขาเอามาก็ก็ใช้ได้แล้วเขาก็ซื้อให้เราอะไรเงี้ยค่ะถ้าจะบอกว่าหุ้ยชีวิตแบบราบเรียบเลยพี่เป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยก็มีก็มีแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอทะเลาะกันเราก็มานั่งคุยกันอะไรเงี้ยค่ะมันก็ก็แก้ไขจุดตรงนั้นไปอะไรเงี้ยเพื่อมาหาจุดตรงกลางกันแล้วก็ค่อยๆปรับปรับปรับกันมามันก็กี่ปีเนาะห้าหกปีมันก็เจ็ดปีเนาะมันก็ทำให้เราได้เจอ ผ่านเรื่องราวต่างๆมากมายอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงเขาก็จะรู้ว่าเราเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยค่ะถามว่าเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมสำหรับกินกินไม่ได้แบบไปให้ความหมายกับตรงนั้นมันมากเลยค่ะคือถ้าใครมาบอกว่านู่นนั่นนี่อันนี้กินก็รับฟังได้มีปัญหาเลย
นี่ basic นะเนี่ยเจ็ดทีอาถรรพ์เนี่ย basic มากเลยนะเออสำหรับผู้ดัก
จริงเหรอคะเออนี่ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอเออสำหรับกินกินมองว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะถ้ามีปัญหาอะไรเราก็จะเป็นเหมือนแบบคนที่เป็นที่ปรึกษาให้กับเขาอะไรเงี้ยคอยแบบเออช่วยเหลือเขาถ้าเกิดเราสามารถช่วยได้เขาก็จะแบบมาถามถามเราเราก็จะแบบเออเราเรารู้เท่านี้นะเราช่วยเธอได้เท่านี้หรือว่าถ้าเรามีปัญหาอยากจะบ่นอย่างไรเราก็คุยกับเขามันก็เป็นเหมือนแบบเออระบายความเครียดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สลับกันไปมาอืม